มาพี่น้องมา มื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมาเบิ่ง อันนี้ก็เป็นบอนไซต้นพธิ์ครับพี่น้อง รับชมกันเลยครับผม เพิ่งเข้าลวดแล้วครับพี่น้อง ผมก็สิรอฟอร์ม นี่ เป็นฟอร์มแบบกระชับเลยพี่น้องนะ ฟอร์มแบบจั่งซี้ล่ะ นี่ที่ผมจินตนาการไว้พี่น้อง นี่ ก็จักทรงหยังบ่ฮู้นะพี่น้องนะ แต่ผมสิแบบเด็ดน้อยๆ พี่น้อง นี่อยากเป็นจั่งซี้ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ พอเขาแตกใบออกมานี่ปึ๊บเนาะ มันก็สิเป็นฟอร์มนั่นนี่พี่น้อง นี่ พอผมสร้างโครงสร้างมาแล้วครับพี่น้อง นี่ นี่ เห็นบ่ อ่ะ ประมาณนี้พี่น้อง ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ